ถึงแล้วนะคะ จังหวัดสุวรรณเอออำเภอ
อืม
สุวรรณคูหา
ตรงภูเขาพุ่นนั้นนะที่มันมีถ้ำเด็กวัว
เออใช่
วัดจะอยู่ตรงถ้ำในเขานั่นแหละ
เราเดินทางไปวัดถ้ำสุวรรณคูหานะคะ เดี๋ยวตามยายไปเลยนะคะ เดี๋ยวยายพาไป วัด สวยๆนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ ไปกันเลย
เอาเลยเลยนี่
เลยเลยเลยแล้ว
เออนี่แหละ
นี่แหละ นี่นะคะ
อันนี้คันนี้ก็สงสัยอีเลยคือกัน คันนี้ก็เลย
เลี้ยวกลับไป เมื่อกี้เลยวัดนะคะ
จะไปตัดอะไรนะ
อืม
เดี๋ยวจ้องไป
เดี๋ยวมึงเลี้ยวก่อน
ภูเขา ให้ดูซุ่มดูอะไรเขานะ
นี่นะคะ สวยมากๆนะคะ นี่เลยนี่เลย วัดถ้ำสุวรรณคูหานะคะ
ซ่องเข้าไป
อืม นี่ เป็นภูเขาด้วยนะ
ยกขึ้นสูงๆมันเห็นหัวรถแดงๆ
โอ้สวยสวย
ใครอยากขอพรอะไรฝากได้เด้อ
สวยมากนะคะ อืม จะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางมันจะ เป็นหลุมเป็นบ่อ สวยมากๆ
ไปหาที่จอดรถก่อน
ถึงแล้วนะคะ วัดถ้ำสุวรรณคูหานะคะ สวยๆ จะเป็นภูเขานะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆ ตอนนี้บ่าย บ่ายกี่โมงแล้ววะเจ้า นี่ยายจะพาเข้าไปตรงนี้นะคะ แต่ว่า ดูรอบๆวัดก่อน ขอชมรอบๆวัดก่อนนะคะ ทางเข้านะคะ เสียงใครตีฆ้องกังวานเลย ร่มเย็นมากๆนะคะ มันมีเขาจะมีถ้ำอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าเอาน้องเหนือมาด้วยคงไม่ได้เข้าไปนะคะ